เย็นวันนั้นก่อนเวลาพลบค่ำเล็กน้อยเชฟโรเลตสองแถวเก่าคำกล้าวิ่งฝุ่นตลบจากตลาดมายังสำนักเชิ้ตดำอย่างเร่งร้อนเจ้าเลิศกับเพื่อนคนหนึ่งที่เก็บเงินค่าโดยสารนั่งสนทนากันอยู่หน้ารถงานประจำวันของเลิศกับเพื่อนสิ้นสุดลงแล้วเขานำรถสองแถวเลี้ยวเข้ามาในตรอกบ้านซึ่งเป็นถนนอิฐแดงเป็นหลุมเป็นบ่อสองฟากทางเป็นป่าละเมาะบ้านเรือนประชาชนปลูกอยู่ห่างๆกันจึงไม่มีใครสนใจความเคลื่อนไหวของพวกเชิ้ตดำที่ชุมนุมกันอยู่ที่บ้านของเลิศคนขับรถสองแถวบังคับรถให้เลี้ยวเข้าไปในรั้วบ้านที่เป็นรั้วไม้ลวกบ้านของเลิศเป็นเรือนไทยโบราณขนาดใหญ่มีอาณาเขตเนื้อที่ประมาณสี่ไร่หลังบ้านปลูกพืชผักต่างๆติดอยู่กับป่าละเมาะ รถหยุดห่างจากตัวเรือนเล็กน้อยเลิศกับเจ้าฉายก้าวลงจากรถเดินไปหลังบ้านที่นั่นจอมโจรกับสมุนร่วมใจของเขากำลังนั่งจับกลุ่มดื่มเหล้าสนทนากันอยู่บนลานดินใต้กอไผ่อันหนาทึบซึ่งเป็นที่เย็นสบายลมพัดโกรกตลอดเวลามองแลเห็นธรรมชาติอันงดงาม เสือใบยกมือขวาโบกให้สมุนคนสนิท เฮ้ยมาเว้ยเลิศกันกำลังพูดถึงแกอยู่ทีเดียว เลิศกับฉายตรงเข้ามานั่งร่วมวงสมุนโจรคนหนึ่งจัดแจงรินเหล้าส่งให้เพื่อนทั้งสอง เอาหน่อยเว้ยเลิศพี่ใบกำลังยกย่องแกให้เป็นแมวมองของพวกเรา <laughs> เลิศหัวเราะชูแก้วเหล้าขึ้นแล้วร้องเพลงรำวงอย่างคึกคะนอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหนุ่มร่างใหญ่คนร้องขึ้นถ้ามึงลำบากนักอย่าร้องเลยวะชาวบ้านเขาไม่รู้จะคิดพวกเราเลี้ยงวัวเขาขัดคอเลิศก่อนที่เลิศจะได้ร้องเพลงนั้นอย่างสนุกเลิศมองดูผู้พูดแล้วหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าน้อยมึงพูดเรากับคนอย่างกูร้องเพลงไม่เป็นอย่างนั้นแหละแต่ก็เตะเขาให้หรอก เลิศกับฉายต่างยกแก้วน้ำขึ้นดื่มเอื้อมมือหยิบช้อนตักพล่าเนื้อใส่ปากแล้วเลิศก็คลานเข้ามานั่งข้างขุนโจรผู้เป็นนายของเขา ไงน้องชายวันนี้มีข่าวดีอะไรสำหรับพวกเราบ้างไหมวะ เลิศสั่นศีรษะ ข่าวดีนะไม่มีหรอกครับมีแต่ข่าวร้ายพี่คำว่าข่าวร้ายทำให้เสียงจอกแจ๊กจอแจเงียบกริบลงทันทีทุกคนต่างมองดูหน้าเจ้าเลิศเป็นตาเดียวเสือใบยกมือตบบ่าสมุนคนโปรดของเขา เล่าไปเลิศจะหมายความว่าอย่างไรตำรวจจะเล่นงานเราอีกแล้วใช่ไหม ถูกเหมือนกันครับ ก่อนจะนิ่งเงียบไปสักครู่แล้วกล่าวต่อ ก็ถูกเหมือนกันครับเลิศว่าแล้วนิ่งเงียบไปสักครู่ก่อนกล่าวต่อ ผมสืบทราบมาจากพวกสองแถวและพวกตำรวจว่าเมื่อคืนนี้ที่บ้านนายปริกมีงานเลี้ยงอย่างมโหฬารนายตำรวจทุกคนถูกเชิญไปกินเลี้ยงเนื่องในงานคล้ายวันเกิดของนายปริก เสือใบพูดเสริมขึ้นแล้วนายปริกที่แกพูดถึงเขาเป็นใครก็เศรษฐีเมืองกาญนี่แหละครับร่ำรวยมาตั้งแต่ครั้งสงครามแต่เขาไปอยู่บ้านเมียเขาที่ปากท่อเพิ่งกลับมาเมืองกาญเมื่อสองสามวันมานี้บ้านเขาอยู่บ้านเหนือในเมืองนี่เองบ้านช่องใหญ่โตมากจอมโจรพยักหน้าช้าๆเล่าต่อไปน้องชาย เลิศก็ว่าไอ้นายปริกมันคุยขมงโฉงเฉงประกาศตัวเป็นปรปักษ์กับพี่ใบครับเขาบอกว่าคนของเขาพร้อมแล้วที่จะรับมือเชิ้ตดำของเราทุกเมื่อนายปริกยังตั้งรางวัลไว้ถึง สามหมื่น บาทเลยนะพี่เอาไว้จ่ายเจ้าพนักงานตำรวจคนใดคนหนึ่งที่เป็นผู้ยิงพี่ใบตายเขาพูดในงานว่าเขาจะร่วมมือกับเจ้าพนักงานปราบพี่ใบและพวกเชิ้ตดำให้ราบคาบเขาว่าเชิ้ตดำเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของประชาชน เสือใบยิ้มเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นเหยื่อรายใหม่ของเราก็คือนายปริกคนนี้แหละเจ้าทรัพย์ที่ทนงองอาจอย่างนี้กันชอบนักปล้นโดยเจ้าทรัพย์ไม่ได้ต่อสู้มันไม่มีรสชาติอะไรเลยทำให้การรู้สึกกระดากอายเจ้าทรัพย์อย่างไรชอบกล เสียงใครคนหนึ่งร้องขึ้นดังๆเอามันพี่ใบบุกมาเลยครับมันแสดงตัวเป็นศัตรูสำคัญของเราถึงกับตั้งรางวัลให้ตำรวจสังหารพี่ใบตั้งสามหมื่นบาท <laughs> จอมโจรหัวเราะแน่นอนเราต้องจัดการกับนายปริกในเร็ววันนี้แกคอยดูกันจะใช้วิธีปล้นเงียบลากเอาตัวนายปริกไปไว้ในป่าแล้วกันจะเรียกค่าไถ่เขาสักสามหมื่นบาทถ้าไม่ให้เราก็ยิงนายปริกทิ้งเสีย บรรดาสมุนเชิ้ตดำต่างเห็นพ้องด้วยต่อจากนั้นจอมโจรก็ปรึกษาหารือกับบริวารเพื่อวางแผนการเล่นงานเศรษฐีกาญจนบุรีคนนี้ต่อไป เชฟโรเลตสองแถวซึ่งเจ้าเลิศเป็นคนขับมาหยุดอยู่หน้าบ้านนายปริกคหบดีผู้มั่งคั่งคนหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีขณะนั้นเป็นเวลา สิบห้านาฬิกาเศษ เลิศก้าวลงจากรถเดินผ่านประตูรั้วเข้าไปในบ้านนายปริกเสียงสุนัขสองสามตัวเห่าลั่นคนรับใช้นายปริกคนหนึ่งออกมาต้อนรับแล้วไต่ถามความประสงค์ของเขา มีธุระอะไรไม่ทราบคุณปริกอยู่ไหมจ้าลุงอยู่ครับ ทันใดนั้นชายกลางคนรูปร่างเจ้าเนื้อคนหนึ่งโผล่หน้าต่างห้องทางขวามือออกมาเลิศแลเห็นเขาก็รีบยกมือไหว้ทันที สวัสดีครับ นายปริกรับไหว้อย่างงงๆเขาจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเขาเคยเห็นเลิศขับรถสองแถวอยู่ในเมืองแต่เขาไม่เคยรู้จักเลิศอย่างไรก็ตามเมื่อเลิศมาหานายปริกก็รีบออกมาต้อนรับ มาหาฉันเลยน้องชาย เลิศทรุดตัวนั่งพับเพียบเรียบร้อยบนขั้นบันได ครับผมผมทราบข่าวว่านายจะซื้อรถยนต์เก๋งที่ค่อนข้างใหม่สักคันใช่ไหมครับ นายปริกนั่งลงบนม้ายาวริมลูกกรงหน้าบ้าน ถูกละแต่ฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรนัก อาเสี่ยนายเก่าผมแกเอารถไครสเลอร์มาจากกรุงเทพครับพักอยู่ที่บ้านเพื่อนแกเลยตลาดไปหน่อยรถเพิ่งใช้ได้สองสามเดือนเท่านั้นแกจะขายสี่หมื่นบาทถ้วนถ้านายต้องการเชิญไปดูรถกับผมสิครับยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย ฮ่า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 นายปริกหัวเราะนี่แปลว่าลือเป็นนายหน้าขายรถครับผมก็อยากได้เงินใช้บ้างถ้านายซื้อไว้แล้วก็ผมยินดีหาคนขับให้นะครับหรือถ้านายจะขับเองผมจะมาช่วยดูเครื่องเคลาให้โดยไม่คิดค่าป่วยการผมจะนึกว่าผมเป็นเด็กของนายคนหนึ่งครับ นายปริกนิ่งอึ้งไปสักครู่ อาเสี่ยเจ้าของรถเป็นใครแกชื่อเสี่ยวงครับลูกชายร้านขายทองที่สะพานหันแกชอบเปลี่ยนรถเสมอนายซื้อไว้เถอะครับสี่หมื่นบาทถูกมันได้เปล่าถ้านายซื้อรถคันนี้ผมว่าจะทำให้นายภาคภูมิขึ้นอีกมากทีเดียวน้อยแน่แกนี่เป็นนักจิตวิทยาที่ใช้ได้เหมือนกันนะไม่ใช่ยอนะครับผมพูดจริงๆรถคันนี้แบบล่าสุดถ้านายขึ้นไปซื้อที่กรุงเทพแม้จะได้รถใหม่ก็เสียเงินอีกร่วมแสนทั้งค่าทะเบียนค่าขนส่งสารพัดผมรับรองรถเสี่ยวงวิ่งไม่เกิน สองพัน กิโลเมตรนายเห็นนายต้องชอบแน่ๆถึงไม่ซื้อก็เชิญไปชมหน่อยเถอะครับผมเอารถสองแถวของผมมารับแล้ว นายปริกหลงกลสมุนคนสนิทเสือใบ ราคาสี่หมื่นบาทนี่เป็นราคาค่าตัวหรือเปล่าแล้วแต่เสี่ยวงเข้าครับแกสั่งให้ผมมาเรียนนายอย่างนี้นายปริกพยักหน้าแล้วลุกขึ้นยืนเอาไปไปน้องชายพาฉันไปดูเสี่ยวงนี่อัธยาศัยใจคอเขาเป็นยังไงสปอร์ตและใจดีมากเชียวครับแกบอกผมว่าแกอยากรู้จักนายเหมือนกันเพราะได้ยินชื่อเสียงนายมานานแล้วเมื่อตอนเที่ยงเสี่ยแกมาบอกว่าแกอยากจะซื้อรถแพ็คการ์ดถ้าหากผมขายรถคันนี้ให้แกแกจะให้ผม ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเลยวิ่งเต้นหาคนไปดูรถมาสองรายแล้วครับอ๋อแล้วใครบ้างที่เขาจะซื้อนายอาจทนายความขอรับเจ้าเลิศผู้ส่งเดชแล้วก็คุณสมบูรณ์เออคุณสมบูรณ์แกร่ำรวยเร็วจริงนะสองปีที่แล้วยังเป็นลูกหนี้ฉันอยู่เลยเดี๋ยวนี้สามารถซื้อรถเก๋งขี่ได้แล้วฮ่าฮ่าฮ่า เลิศลุกขึ้นพานายปริกเดินออกไปจากบ้านมันเป็นการทำงานสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้ว สักครู่หนึ่งเชฟโรเลตสองแถวก็ควบฝุ่นตลบไปอย่างรวดเร็วห่างไกลจากบ้านนายปริกทุกขณะก่อนจะเข้าถึงตลาดรถวิ่งผ่านป่าละเมาะสองฟากทางรถชะลอความเร็วลงเมื่อถึงต้นมะขามใหญ่อันเป็นจุดนัดพบแล้วเจ้าเลิศก็บังคับรถให้หยุดนิ่ง รถเสียอะไรน้องชายเปล่าครับอ้าวแล้วแกหยุดทำไมหยุดเล่นโกโก้ครับผมไม่นึกเลยว่านายจะเซ่อและโง่อย่างนี้พาตัวมาติดกับดักผมแท้ๆโน่นดูสิครับในพุ่มไม้สองฟากทางนั่น นายปริกสะดุ้งเฮือกเขาแลเห็นชายฉกรรจ์ในเครื่องแบบเชิ้ตดำปรากฏตัวขึ้นทุกคนมีปืนกลมือเป็นอาวุธส่วนจอมโจรเชิ้ตดำควงปืนรีวอลเวอร์สองกระบอกเดินเข้ามาที่รถยนต์สองแถว เศรษฐีเมืองกาญอกสั่นขวัญแขวนเขารู้ทันทีว่าถูกเสือใบเล่นงานเข้าแล้วความรักตัวกลัวตายบังเกิดขึ้นแก่นายปริกเหลือที่จะกล่าวเรวัตยกเท้าขวาวางลงที่บันไดรถจ้องปืนพกทั้งสองกระบอกหมายระดับหน้าอกนายปริกผู้ประกาศตนเป็นศัตรูกับเขา สวัสดีครับคุณปริกผมรู้สึกเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งที่ได้พบกับคุณความจริงผมไม่เคยสนใจคุณเลยแต่เมื่อทราบข่าวว่าคุณตั้งเงินรางวัล สามหมื่น บาทให้แก่เจ้าพนักงานที่สังหารผมได้ผมก็ต้องจัดการกับคุณ ใบหน้านายปริกซีดเผือดมือทั้งสองข้างชูขึ้นเหนือศีรษะยอมจำนน เปล่าเปล่าฉันพูดไปอย่างนั้นเองโปรดอย่าฆ่าฉันเลยเสือใบเขาวิงวอนน่าสงสารจอมโจรหัวเราะ <laughs> ไม่ต้องวิตกครับเสือใบไม่เคยฆ่าคนที่ไม่มีอาวุธหรือไม่มีทางต่อสู้คุณอย่าปฏิเสธว่าคุณไม่ได้กล่าวถ้อยคำนี้ตำรวจทุกคนรู้ดีว่าคุณปริกเศรษฐีเมืองกาญจะให้เงินรางวัลแก่เจ้าพนักงานที่สามารถยิงผมตายเป็นเงิน สามหมื่น บาท <laughs> พูดจบเสือใบก็หัวเราะร่วน เชิญลงจากรถเถอะครับโปรดอย่าขัดคำสั่งผมคุณคงรู้จักผมดีแล้ว นายปริกอ่อนเปลี้ยไปหมดทั้งตัวไม่ผิดอะไรกับการเผชิญหน้ากับพระกาฬที่กำลังต้องการชีวิตเขาเศรษฐีเมืองกาญลุกขึ้นก้าวลงจากรถความกลัวทำให้ใบหน้าขาวๆซีดเผือดผิดปกติเม็ดเหงื่อปรากฏทั่วจะเอายังไงกับฉันเสือใบถ้าจะฆ่าฉันแล้วก็ขอให้ยิงฉันทิ้งเสียที่นี่เถอะอย่าพาไปทรมานเลย จอมโจรอมยิ้มคุณไม่ตายหรอกครับแต่ผมจำเป็นต้องเอาตัวคุณไปกักขังไว้ในป่าแล้วผมจะส่งคนของผมไปติดต่อกับคุณนายที่บ้านคุณเพื่อเรียกค่าไถ่ตัวคุณ สามหมื่น บาทถ้าคุณนายปฏิบัติตามคำสั่งผมคุณจะได้รับอิสรภาพแต่ถ้าบ้านคุณปฏิเสธก็หมายถึงอวสานของชีวิตคุณ พูดจบ เรวัตก็หันมาทางสมุนเขาแล้วออกคำสั่งอย่างเด็ดขาด เอาตัวไป เชิดดำปราดเข้ามาบังคับนายปริกด้วยปากกระบอกปืนแล้วหน่วยเชิดดำในบังคับบัญชาของเสือใบก็พานายปริกบุกเข้าไปในป่าละเมาะข้างทางการจับกุมตัวเศรษฐีกาญจนบุรีไม่ยากลำบากอะไรเลยเสือใบมองดูบริวารเขาอย่างชื่นชม พี่ใบจะให้ผมทำอย่างไรต่อไปครับ จอมโจรยิ้มให้กับเจ้าเลิศแกรถไปเก็บแล้วติดตามพวกเราเข้าไปในป่าอาชีพขับรถสองแถวของแกสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ไอ้น้องชาย <laughs> เจ้าเลิศหัวเราะครับผมทราบดีต่อไปนี้ผมเป็นโจรโดยเปิดเผยแล้ว <laughs> เสือใบไม่พูดอะไรอีกรีบวิ่งตามบริวารเขาเข้าไปในป่าละเมาะที่มีอาณาเขตกว้างขวางสุดสายตาปะปนกับหมู่ป่าไผ่อันหนาทึบมีทางเดินติดต่อถึงป่าสูงเบื้องหน้าโน้น ข่าวสำคัญแพร่สะพัดไปทั่วกาญจนบุรีตอนเช้าวันนี้ก็คือข่าวเชิดดำจับกุมตัวนายปริกเศรษฐีเมืองกาญคนหนึ่งไปกักขังไว้ในป่าแล้วเรียกค่าไถ่ สามหมื่น บาทโดยให้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง นิพาภรรยาสาวของนายปริกนอนไม่หลับตลอดคืนไม่ทราบว่าผัวรักของหล่อนหายไปไหนส่งคนออกติดตามทั่วเมืองก็ไม่พบกระทั่งตอนสายวันรุ่งขึ้นสมุนเชิดดำคนหนึ่งก็นำจดหมายของเสือใบมาให้หล่อนโดยฝากเด็กรับใช้ของนายปริกเข้ามาพอทราบว่านายปริกถูกเสือใบจับนิพาก็ร้องไห้โฮข่าวนี้แพร่ไปยังเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างรวดเร็วรู้จักปากคนหนึ่งก็เข้าหูคนอื่นต่อไปอีกนิพาวิ่งโล่มาที่กองตำรวจภูธรเข้าพบผู้บังคับกองตำรวจอย่างฟูมฟายผู้บังคับกองเดือดดาลอย่างยิ่งที่เสือใบทำการอย่างทนงองอาจท่านกล่าวคำปลอบโยนนิพาไม่ให้เศร้าโศกเสียใจจนเกินควรแล้วให้ความเห็นในเรื่องนี้ ขอให้คุณนายร่วมมือกับตำรวจเถอะครับคราวนี้ไอ้ใบต้องเสร็จผมแน่ๆไอ้หมอนี่มันเหมือนกับล่องหนได้หนีรอดไปได้ทุกที นิพาสะอื้น ท่านผู้กองจะให้ดิฉันจัดการอย่างไรต่อไปล่ะคะตอบจดหมายมันสิครับเที่ยงวันนี้คนของไอ้ใบจะมารับคำตอบนี่ตอบมันไปว่าพรุ่งนี้คุณนายจะส่งคนไปพบไอ้ใบที่จุดนัดพบเพื่อนำเงินค่าไถ่ตัวคุณปริกสามหมื่นบาทไปให้ ถ้าเสือใบทราบว่าดิฉันนำความมาแจ้งเจ้าพนักงานระวังอุบายหักหลังมันมันคงฆ่าพี่ปริกเสียเท่านั้นเองผู้บังคับกองยิ้มเล็กน้อยมันไม่มีทางทราบได้หรอกครับคุณนายโปรดรีบกลับไปบ้านเดี๋ยวนี้แล้วทำตามคำแนะนำของผมอย่าบอกให้ใครรู้เป็นอันขาดว่าคุณนายมาพบผมที่นี่แล้วคืนนี้ผมจะแต่งพลเรือนลอบไปหาคุณนายที่บ้านเพื่อจะได้ปรึกษาหารือกันวางกับดักไอ้ใบกับพรรคพวกมัน นิพานิ่งอึ้งไปสักครู่ ดิฉันดิฉันดิฉันไม่ควรมาหาท่านเลยหล่อนพูดแล้วร้องไห้โฮแต่ความตกใจทำให้ดิฉันมาพบท่าน ดิฉันดิฉันคิดว่าเพื่อความปลอดภัยของพี่ปริกดิฉันยอมจ่ายเงินสามหมื่นบาทให้เสือใบแต่โดยดีไม่ดีกว่าเหรอคะ <laughs> ผู้บังคับกองหัวเราะเบาๆคุณนายโปรดคิดดูเงิน สามหมื่น บาทไม่ใช่เงินเล็กน้อยคุณปริกกับคุณนายต้องเหน็ดเหนื่อยในการประกอบกิจการค้าถ้ายอมให้มันก็เท่ากับว่าคุณนายมีส่วนสนับสนุนความเป็นโจรช่วยสร้างอิทธิพลให้ไอ้ใบผมขอรับรองนะครับคุณปริกคงไม่เป็นอันตรายเพราะผมจะวางแผนซ้อนกลไอ้ใบให้แนบเนียนที่สุดคราวนี้ไอ้ใบจะถูกตำรวจของผมสังหารแน่ๆหล่อนถอนหายใจเฮือกใหญ่ ดิฉันไม่สบายใจเลยครับผู้กองมีพรรคพวกเสือใบอยู่ในเมืองนี้ต้องมากมายประชาชนที่ยากจนล้วนแต่ยกย่องเคารพนับถือเสือใบทั้งนั้นถ้าเสือใบรู้ว่าดิฉันคิดหักหลังโดยยืมมือตำรวจสังหารเขาเขาต้องยิงพี่ปริกทิ้งแน่ๆ ผู้บังคับกองก็ว่าคุณนายไม่ควรวิตกวิจารณ์ให้มากเกินไปเชิญกลับเถอะครับถ้าคนของไอ้ใบมารับจดหมายตอนเที่ยงวันนี้คุณนายควรรับรองมันเป็นอย่างดีอย่าให้มันระแวงสงสัยอะไรได้ค่ะถ้าอย่างนั้นดิฉันกราบลาผู้กองละค่ะโถลูกเต้าร้องไห้กันกระจองงองแงพี่ปริกจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่ทราบ นิพากลับไปแล้วผู้บังคับกองสั่งให้ตำรวจไปเรียกนายตำรวจทุกคนมาพบท่านโดยด่วนเพื่อปรึกษาหารือในการที่จะวางกับดักเสือใบในวันพรุ่งนี้นิพาภรรยาของนายปริกจะร่วมมือกับตำรวจด้วยเป็นอย่างดี ขอให้พวกเราทุกคนพยายามสังหารไอ้ใบให้ได้ในคราวนี้ ผู้บังคับกองพูดขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น ถ้าหากว่าเราเผชิญหน้าไอ้ใบแล้วอย่าได้นึกถึงการจับเป็นเป็นอันขาดถ้าหากเราสังหารไอ้ใบได้กาญจนบุรีจะร่มเย็นเป็นสุขนับวันไอ้ใบมันยิ่งกำเริบเสบสารขึ้นทุกทีและพวกเราก็ไม่พ้นถูกตำหนิโทษที่ไม่สามารถปราบปรามมันได้ผมเชื่อเหลือเกินว่าคราวนี้ไอ้ใบต้องสูญสิ้นชื่อแน่ขอให้ทุกคนปิดเรื่องนี้เป็นความลับแม้แต่ตำรวจในบังคับบัญชาก็อย่าเพิ่งบอกให้ใครรู้มิฉะนั้นแผนการของเราอาจต้องล้มเหลวเหมือนคราวก่อนอีกเอาละเชิญไปพักผ่อนได้ บรรดานายตำรวจต่างตื่นเต้นที่จะได้ประจันหน้ากับจอมโจรในวันพรุ่งนี้